กูยืนดูคีปตายอีกแล้วไอ้
เอาพูด พูดไทยได้นี่
พูดได้นิดหน่อย
ดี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 แล้ว
มึงตีเนี่ยปอมตายแน่เจอควินโง่
เชื่อใคร เฮ้ย บอสเล่นป่าบอสกูเชื่อใจ
ฟาร์มอย่างเดียวอะ skin กูเรียบหรูดูแพง
กูให้
หารู้ไหมกูเปิดได้
กูให้
ปอมกูฟาร์มอัพท่าอะไรเนี่ย
อะไรนะ
กูอัพท่าอะไรเนี่ยฟาร์มเนี่ยเป็นฟาร์มเนี่ย
กูเล่นเกมเป็นที่ไหนอะ
ฮะกูเล่นเกมเหรอวะ
กูเล่นเกมเป็นที่ไหนอะ อ่า ว่ะ
ฟาร์มไม่เห็นยากเลยไอ้ปอมบอกฟาร์มยาก
บอกมึงตอนไหนวะ
อ๋อไม่ได้บอกกูหรอ มึงเจอควีนมึงไม่ออก เกาะโล่มาวะ
ไปได้ตอนนี้
มีพุ่งเปล่าแค่นั้นแหละ รีบไปเปล่า ไม่รอกูก่อน
บอสกูรู้แล้วบอส
มันใช้ไฟยัง
ยัง
มึงไม่เอาว่า
เอาไม่ได้มึงเอาไปก่อน
สายฟ้าลงหัวมันเฉย มันเคลียร์ป่ะบอมกูมาเนี่ย ยังไงเนี่ย ตายแล้วมันตายแล้ว เฮ้ยมึงไม่เอาอีกทีวะ ดันเข้ามาดันเข้ามารีบ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดันคลิปก่อนตีคลิปก่อน รอรอรอเข้าป้อมแล้ว มาละ ล็อกเลยล็อกเลย ไป
บอสกูไม่ตาย
เออกูรู้มึงไม่ตาย
เฮ้ย ไทอ้ำลองไทอ้ำ
อย่าให้ต้องถึงมือกูบอกเลย
กินร้อย ดีเรียกกูเห็นด้วยแม่งสุดเก่ง
ได้ล่างกว่า
อิ่มไหมบอสได้ไปสองตัว
มี
ที่สอนกูมาตื่นเล่นกูตลอดเวลาเลยไม่มีเหี้ยอะไรอย่าง เหี้ยอะไร สามตัวแล้วเรา
ว้าว
ป้อมไหมกูได้ป้อม
หัวเฮียอะไรปอม
ก็กูพุ่งใส่มันก่อนมันก็ดีดกูมันก็เฟกเตอร์กู
อย่างสวยบีม damage ไม่พอ แม่งเป่าหญ้าใส่กูเฮียเฮียกูแตก ไอ้ปอมเลี้ยงมาดีไง
อีกแล้ว
เลี้ยงทุกเลนอะ
เป็นคนเดียวแล้วพ่อพ่อเลี้ยงเลย เป็นป่วย เรื่องดีตอน กูไป
อุ้ยกลัวมันทีเดียวหายตัวที่กูไม่เห็น
ออกมาแล้วเอาอีก
สมุไร ไม่เอาไม่เอาไม่ตายตอนจบไม่เท่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่ตายวะป้อม
<laughs> เอ๊ะมันรูปเยอะแต่ชอบ
แย่ <laughs> อย่างไงมากี้กูให้หมดอ่ะหมัดมวยอ่ะ เฮียนอติรุดแม่ง ไอสัตว์ยอมมึงเลย
たとえ限界だって恐怖心だって超えてゆけるって言い聞かせて次の一歩を強く踏むだけ華麗に咲き乱れよ交差する思惑。